ไม่ออกกำลังกาย ก็ผอมได้ แต่สุขภาพดีและหุ่นดีไม่ได้ สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาสิวอักเสบ สิวอักเสบเรื้อรัง ทั้งกินยาทั้งทายาสารพัดแล้ว ก็ไม่หายสักที ลองรับประทานอาหารเสริมกูดกัดต่อเนื่องสัก 4 เดือนดู และคุณจะแปลกใจกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นครับ สั่งซื้อได้ทาง Line ID @wellnesshub คนที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักเกิน อยากจะลดน้ำหนัก อยากจะลดความอ้วน อยากจะลดไขมันส่วนเกิน ไม่ว่าจะเป็นตรงพุงท้องแขนเหนียงก้นขาหนีบ สารพัดนะครับ ปัจจัยที่มีผลต่อการลดน้ำหนัก ลดความอ้วน ลดไขมันส่วนเกิน ระหว่างอาหารกับการออกกำลังกาย แน่นอนว่าอาหารนี่มีผลเยอะกว่าเยอะเลยนะครับ มันก็เลยเกิด ประโยค เกิดคำถาม หรือเกิด การแชร์เรื่องราวที่เกี่ยวกับการไม่ออกกำลังกายเนี่ย ก็ผอมได้ มันเป็นเรื่องจริงนะ แต่การที่ ไม่ออกกำลังกายอย่างเดียว แล้วไม่ เขาเรียกอะไร ควบคุมการกิน โภชนาการ อาหาร อาหารเสริมอย่างเดียว การนอน การควบคุมอารมณ์ การควบคุมความเครียดอย่างเดียว โดยที่ไม่ออกกำลังกาย เลยนะ มันจะทำให้คุณเนี่ย ไม่สามารถจะมีรูปร่างที่ดี แน่น เฟิร์ม กระชับ และก็สุขภาพดีได้ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันครับว่าเป็นยังไง การ ควบคุมนะครับ อาหาร การเลือกอาหารเนี่ยมันมีผลมากๆกับการลดน้ำหนัก ลดความอ้วน ลดไขมันส่วนเกินนะครับ ในเทคนิคอะไรสารพัดเต็มไปหมดเลยนะ อยู่ในอินเทอร์เน็ต ในโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง บล็อกนะครับ Website Facebook YouTube TikTok Instagram อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มันมีการแชร์เรื่องราวออกมาเนี่ย มันหนีไม่พ้นอยู่ 4 อย่างนี่แหละ นะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรนั้นสูตรนี้อะไรต่างๆนะ ที่เกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินนะ โภชนาการ ก็คือ 1 ก็คือ caloric restriction ก็คือการลด ปริมาณการกินลง การควบคุมปริมาณแคลอรี่ให้มันเหมาะสมกับที่ร่างกายใช้งาน อย่างที่2 ก็คือ low carb low carb ก็คือการลดการกินแป้งลง กินเฉพาะกับ เลือกข้าวกินลดข้าวกินนะครับใช้เทคนิคอะไรต่างๆก็คือเกี่ยวกับการลดปริมาณคาร์โบไฮเดรตหรือบางคนตัดน้ำตาลออกก็ผอมลงแล้วอะไรเงี้ยอันนี้คือเทคนิคที่2อันที่3นะครับก็คือ ketogenic ก็คือการกินไขมันเป็นหลัก ตัด น้ำตาลตัดข้าวเนี่ยออกจากแป้งน้ำตาลเนี่ยออกหมดเลยนะครับอันนี้ก็ลดลงเร็วเลยนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือการintermittent fasting หรือว่า IF ควบคุมจังหวะการหยุดกินเนี่ยให้นานกว่าช่วงจังหวะที่กิน มันก็ทำให้อาหารการกินอาหารอะไรก็แล้วแต่ที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันถูกเผาผลาญออกมาย่อยเป็นพลังงาน ก็สุดท้ายแล้วหนีไม่พ้นนะไม่ว่าจะเป็นสูตรนู่นสูตรนี้อะไรต่างๆที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตอยู่ในนี้แหละอันนี้คือ core หลักคือแกนหลัก นอกนั้นรายละเอียดก็อยู่ในนี้หมดแล้วนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องกันก่อนว่าแล้ว ไอ้การไม่ออกกำลังกายเนี่ยมันส่งผลทำให้ หุ่น ไม่ดีสุขภาพไม่ดียังไงนะครับ แขนขาเรารูปร่างเราเนี่ยนะครับ เอวท้องหลังเนี่ย มันจะสวยงาม มันจะหุ่นดี ด้วยกล้ามเนื้อ มันจะ firm มันจะแน่นนะครับด้วยกล้ามเนื้อมันไม่ย้วยอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่ออกกำลังกายเลยคุณก็จะไม่คุณอาจจะผอมได้นะ แต่คุณไม่สามารถที่จะ firm แน่นกระชับ ใส่เสื้อผ้า สวยไอ้ใส่เสื้อผ้าสวยอาจจะพอได้เพราะมันปกปิด แต่ถ้าถอดเสื้อผ้ามาหรือถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่มันจะเป็นแขนสั้นเนี่ยเปิดมาแล้วมันเห็นเนี่ยว่ามันไม่ firm มันอาจจะเห็นชัดเจนนะแต่ไอ้การใส่เสื้อผ้าปกปิดเนี่ยอาจจะไม่เห็น แต่ถ้าเสื้อผ้ากระชับเนี่ยเห็นนะ เสื้อผ้ากระชับนี่เห็นละเป็นยังไง อันถัดมานะครับพุงหมาน้อย ท้องน้อยนะครับเคยเห็นไหมท้องน้อยได้สมมตินะยืนขึ้นมาหันข้างไอ้ท้องบนไม่เท่าไหร่ไอ้ท้องน้อยเนี่ย การที่คุณ ผอมได้คุณไม่ออกกำลังกายคุณผอมได้แต่คุณก็จะมีพุงยื่นออกมาอยู่ดี เหตุผลเพราะอะไร คุณลองนึกภาพนะครับ เคยเห็นโครงกระดูกมั้ย ร่างกายเราเนี่ยมันมีแกนขึ้นมามีแกนหลักขึ้นมาให้เป็นเสายึดเนี่ยเหมือนเสาอ่ะก็คือกระดูกนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็มีอวัยวะภายในนะครับ ในร่างกายเรานะไล่ตั้งแต่ข้างล่างขึ้นไปเลยนะมีอะไรลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กอวัยวะเพศถูกไหมครับ มดลูกกระเพาะปัสสาวะ อะไรไส้เล็กกระเพาะอาหาร ตับไตอะไรเงี้ยขึ้นไปหัวใจ ขึ้นไปปอดเห็นไหมครับไอ้พวกนี้คืออวัยวะนิ่มๆทั้งหมดเลย แล้วมันอยู่ในทรังอยู่ในแกนกลางของร่างกายแล้วก็ถูกห่อหุ้มด้วยนะครับด้วยกล้ามเนื้อ แล้วลองนึกภาพนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องตกจากที่สูงลงที่ต่ำถูกไหมครับน้ำหนักพวกนี้มันมีน้ำหนักอยู่แล้วมันก็ต้องหล่นมากองถ้าคุณไม่ออกกำลังกายกล้ามเนื้อความแข็งแรงของคุณเนี่ยไอตอนเด็กๆไม่เท่าไหร่หรอกพออายุเกิน 25-30 เมื่อไหร่ปุ๊บ ความแข็งแรงจะค่อยๆลดลงทีละนิดทีละนิด หมายความว่าไงครับ ไอ้ของที่นิ่มๆพวกนี้มันก็จะไหลมากองข้างล่างมันก็เลยยื่นออกมานี่เองครับมันคือเหตุผลที่ว่าทำไมคุณมีพุงหมาน้อย ทำไมท้องล่างมันถึงยื่นออกมาครับเพราะ มันจะต้องมีเข็มขัด มันจะต้องมีกล้ามเนื้อแกนกลางกล้ามเนื้อ pelvic floor มันรัด ให้มันแน่นให้มันกระชับได้ นี่คือเหตุผลนะครับ อย่างต่อมานะครับข้อต่อ คุณลองนึกภาพดูนะครับข้อต่อเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้เห็นภาพก่อนแล้วกัน ประตูบ้านประตูรถประตูในห้องนอนประตูอะไรก็แล้วแต่หน้าต่างบานพับอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นจอยเป็นข้อต่อ คุณไม่เปิดมันเลยนะสักปีหนึ่งคุณไม่หยอดน้ำมันมันเลยนะครับคุณไม่มีการใช้งานมันเลยเปิดอีกทีเป็นไงครับ แอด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 เอียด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 กึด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  นะ มันก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้กับร่างกายของคุณเหมือนกันร่างกายเนี่ยประกอบไปด้วยข้อต่อเยอะแยะไปหมดเลยกระดูกชิ้นเล็กชิ้นน้อยมันจะต้องมาประกอบเป็นจอยถูกไหมครับมันจะต้องมีข้อต่อถ้าคุณไม่เคยมีการบริหารมันเลยครับ ความคล่องตัวความสามารถในการบิด มันก็ลดลง บางคนเถียงบอกว่าชีวิตประจำวันก็ใช้งานแล้วไงก็ใช่ แต่ถ้า once นะครับวันใดวันหนึ่งที่คุณเอี้ยวตัวไป หยิบของหลังรถ ก้มไปหยิบปากกา นะครับ ท่าอะไรที่มัน เป็นท่าพิเศษที่คุณไม่เคยใช้งาน ก็จะเกิดอาการโอ๊ยหลังยอกโอ๊ยปวดหลัง เห็นไหม ข้อต่อต่างๆเนี่ยถ้าคุณไม่ฝึกใช้งานไม่ออกกำลังกายเลยมันก็เสื่อมคุณแค่เตรียมตัวแค่นั้นแหละรอว่าวันใดวันหนึ่งที่ ท่าทางที่คุณใช้งานมันเป็นท่าพิเศษกว่าท่าปกติคุณก็จะเจ็บนั่นเองนะ อันต่อมานะครับหัวใจ เนี่ยทำงานตลอดเวลาอยู่แล้วแหละ ไม่ว่าคุณจะอยากให้มันทำหรือไม่ทำจะนอนหรือยังไงมันก็ทำงานตลอดเวลา ถ้าคุณไม่บริหารมันเลยนะครับ ไอ้การใช้งานปกติทำ ทั่วๆไปมันไม่มีผลหรอก แต่วันใดวันหนึ่งที่ลิฟต์มันเสีย ไปวันใดวันหนึ่งที่คุณไปขึ้นตึก ที่มันไม่มีลิฟต์ วันใดวันหนึ่งที่คุณจำเป็นจะต้องเดินไกลหน่อย วันนั้นแหละหัวใจจะทำงานหนักขึ้น คุณก็จะเจออาการ เหนื่อยหอบนะครับผอมได้นะแต่สุขภาพดีไม่ได้ อย่างถัดมานะครับใกล้เคียงกันเลยนะครับก็คือปอด หายใจเข้าออกปกติเนี่ย มันก็ไม่ได้เกิดอะไรหรอกแต่พออายุเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับแรงกดอากาศนะครับที่อยู่จากข้างนอกเนี่ยมันก็จะกดให้ปอดคุณเนี่ยเล็กลงปริมาตรลดลงลดลงลดลง ไปเทียบง่ายๆเลยนะคนแก่ทำไมคนแก่ถึงหายใจสั้นแล้วก็ถี่ ความดันก็ขึ้นกรดในร่างกายก็เพิ่มสูงขึ้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างแย่ไปหมดเลยเพราะอะไรเพราะคุณไม่เคยฝึกหายใจขยายปอดคุณเลย ไม่เคยมีการออกกำลังกายไม่เคยมีการพยายามดันเพิ่ม value เอ๊ยไม่ใช่เพิ่ม volume เพิ่มปริมาตรเพิ่มความจุของปอด ใครเคยตรวจสุขภาพประจำปีนะครับตอนปลายปีทำไมเขาถึงต้องมีเครื่องอะไรเขามีแท่งไอ้แท่งหนึ่งใช่ไหมครับเหมือนหลอดอะหลอดใหญ่ๆเหมือนหลอด ใหญ่กว่าหลอดชาไข่มุกอะ แล้วก็อมนะหายใจเข้าให้สุดปอด เป่าออกมาให้หมด นั่นน่ะเขาทำอะไรอะเขาวัดปริมาตรวัดความจุของปอด คุณไม่ออกกำลังกายปอดคุณก็เล็กลงวันละนิดวันละหน่อยนั่นเอง ผอมได้แต่สุขภาพดีไม่ได้ กล้ามเนื้อนะครับระบบของกล้ามเนื้อก็เหมือนกันต่อให้คุณมีฮอร์โมนนะคุณอาจจะมีตอนเด็กๆคุณอาจจะมีฮอร์โมนที่สมบูรณ์นะ คุณกินกรดอะมิโนที่จำเป็นครบนะครับ มันก็ยังพอที่จะ maintain ได้ แต่ ความแข็งแรงก็จะลดลงเรื่อยๆไอ้ตอนอายุประมาณ ไม่เกิน40อาจจะยังไม่ค่อยเห็นผลเกิน40ปุ๊บฮอร์โมน drop เห็นชัดเจนแล้ว เป็นไงครับต่อให้ ควบคุมการกินดีนะครับกินอย่างดีกินอาหารเสริมอย่างดี มันก็ไม่สามารถที่จะ ลดชะลอความเสื่อมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อคุณได้ อย่างถัดมานะครับก็คือระบบภูมิต้านทาน แน่นอนการที่คุณกินสารอาหารครบถ้วนเนี่ยมันก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยแต่มันจะดีกว่าไหมอะถ้าคุณไปออกกำลังกายแล้วหลังจากออกกำลังกายปล่อยให้ร่างกายกระตุ้นระบบภูมิต้านทานกระตุ้น เม็ดเลือดขาวกระตุ้น immune เนี่ยขึ้นมา ถูกไหมครับ อาหารก็สำคัญแต่ถ้ามันบวกเพิ่มไปกับการออกกำลังกายหลังจากออกกำลังกายปุ๊บคุณต้านทานคุณจะชูตขึ้นมาเลยทันที แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับคือฟังก์ชัน ฟังก์ชันคือการทำงานคือการรวมกันของระบบต่างๆของร่างกายคุณจะเดินคุณจะลุกคุณจะนั่งคุณจะพลิกตัวคุณจะสั่งงานคุณจะ สั่งงานร่างกายคุณจะสั่งงานสมองได้เนี่ยมันจะต้องมีการฝึกฝน ทำไมจะต้องฝึกฝนจิตใจทำไมต้องมีการนั่งสมาธิทำไมต้องมีการ ควบคุมจิตใจเพราะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเสื่อมอยู่แล้วแหละร่างกายเราก็เสื่อมอยู่แล้ว ฝึกจิตก็เหมือนการควบคุมเหมือนการออกกำลังกายจิตใจร่างกายก็เหมือนกันถ้าคุณไม่ได้มีการฝึกการใช้งานการฟังก์ชันในทางต่างๆคุณจะลุกจะนั่งก็แย่ลงครับการทรงตัวก็แย่ลง การ เขาเรียกอะไร motor control ศัพท์เทคนิคเนี่ยคือการ สั่งงานการที่คุณจะควบคุม นิ้วเท้าคุณควบคุมแขนคุณควบคุม กล้ามเนื้อควบคุมอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายคุณถ้าคุณไม่ฝึกใช้งานมัน มันก็เสื่อมอยู่ดี ตอนเด็กๆไม่เห็นผลหรอกครับ เดี๋ยวรอวันหนึ่งที่ถ้าไม่ออกกำลังกายนะครับคุณผอมได้นะแต่ถ้าวันหนึ่งที่มันเสื่อมถึงจุดหนึ่งอะร่างกายมันจะบังคับให้คุณจำเป็นจะต้องมาออกกำลังกายถ้าคุณไม่ออกกำลังกายคุณก็ต้องกายภาพ มีอยู่แค่นี้แหละนะครับ สรุปสุดท้ายนะครับ อาหารเนี่ยมีผลต่อการลดความอ้วนมากกว่าการออกกำลังกาย 100% 1000% ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอน แต่การออกกำลังกายก็ทำให้คุณหุ่นดีสุขภาพดี ดีที่สุดคือทำทั้ง2อย่างเลยนะครับคุณจะได้ผอมด้วยรูปร่างดีด้วยหุ่นดีด้วยสุขภาพดีด้วย สำหรับท่านไหนนะครับที่ดูแล้วชอบรู้สึกว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์ ถ้ารู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นรอบข้างก็กดแชร์ ถ้าคุณมีเป้าหมายเดียวกันนะครับอยากหุ่นดีอยากชะลอวัยอยากห่างไกลโรคก็กดติดตาม ถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ